สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI ครับ ผมแทนครับ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่เรียกได้ว่ากำลังสร้างอนาคตของอเมริกาอย่างแท้จริงเลยนะคะพี่แทน
ใช่แล้วครับหมาย เรากำลังจะพูดถึงยักษ์ใหญ่ในวงการรับสร้างบ้านของสหรัฐ นั่นก็คือ PulteGroup หรือในชื่อย่อหุ้นว่า PHM ครับ
น่าสนใจมากค่ะ คำถามคือ หุ้นตัวนี้จะเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับพอร์ตการลงทุนของเราได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
Segment 1 PulteGroup คือใคร หมายครับ เวลาพูดถึงบริษัทรับสร้างบ้าน ภาพในหัวของไมายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คงเป็นไซต์ก่อสร้างใหญ่ ๆ แล้วก็ชื่อบริษัทดัง ๆ ไม่กี่ชื่อ แต่ PulteGroup เนี่ยมีความพิเศษใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของอเมริกาเลยนะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1950 สร้างบ้านไปแล้วกว่า 8 แสนหลัง เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับหมาย แต่สิ่งที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดคือ กลยุทธ์ที่เรียกว่า House of Brands หรือบ้านแห่งแบรนด์ของเขาครับ คือเขาไม่ได้สร้างบ้านแบบเดียวสำหรับทุกคน แต่มีแบรนด์ลูกที่แตกต่างกันเพื่อตอบโจทย์คนแต่ละกลุ่ม
งั้นเรามาดูกันทีละแบรนด์เลยค่ะ เริ่มจาก Centex อันนี้จะเน้นกลุ่มคนซื้อบ้านหลังแรก อย่างกลุ่ม Millennial หรือ Gen Z ที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างตัว
ต่อมาคือ PulteHomes อันนี้สำหรับกลุ่มที่ต้องการขยับขยายครอบครัว ต้องการบ้านที่ใหญ่ขึ้น มีคุณภาพพรีเมียมมากขึ้น
แล้วที่เป็นเพชรยอดมงกุฎเลยก็คือ Del Webb ค่ะ แบรนด์นี้เน้นเจาะตลาดชุมชนสำหรับผู้สูงอายุ หรือ Active Adult อายุ 55 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่และมีกำลังซื้อสูงมาก เพราะนี่คือกลุ่ม Baby Boomer นั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ กลยุทธ์นี้ฉลาดมาก ๆ ครับ เพราะมันช่วยกระจายความเสี่ยง ถ้าตลาดกลุ่มหนึ่งชะลอตัว อีกกลุ่มก็ยังไปต่อได้ อย่างช่วงที่ดอกเบี้ยสูงแบบเนี้ยกลุ่มผู้ซื้อบ้านหลังแรกอาจจะชะงักไปบ้าง แต่กลุ่มลูกค้า Del Webb ที่มักจะใช้เงินสดจากการขายบ้านหลังเก่ามาซื้อ ก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ เหมือนมีโช้คอัพกันกระแทกให้ธุรกิจเลยนะครับ
Segment ที่ 2 ค่ะ สถานะการเงินแข็งแกร่งแค่ไหน
แข็งแกร่งแค่นั้นครับหมาย แต่ต้องเรียกว่าเป็นป้อมปราการเลยทีเดียว เรื่องแรกที่ต้องดูในอุตสาหกรรมแบบนี้คือหนี้สินครับ PulteGroup มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่ต่ำมาก ๆ แค่ประมาณ 0.17 ถึง 0.18 เท่านั้นเอง เพราะเขาทยอยจ่ายคืนหนี้มาตลอด
ว้าวหนี้ต่ำก็หมายความว่ามีความยืดหยุ่นสูงมาก ถ้าตลาดเกิดสะดุดขึ้นมาด้วย แล้วความสามารถในการทำกำไรล่ะคะพี่แทน
สุดยอดเลยครับ มีตัวชี้วัดหนึ่งที่ผมชอบมากคือ ROE หรือ Return on Equity ซึ่งบอกว่าบริษัทใช้เงินของผู้ถือหุ้นไปสร้างผลตอบแทนได้ดีแค่ไหน ของ PulteGroup นี่สูงถึง 23%ถือเป็นระดับท็อปของอุตสาหกรรมเลยนะครับ มันสะท้อนว่าผู้บริหารเก่งมากในการจัดสรรเงินทุนครับ
สรุปคือไม่ได้แค่สร้างบ้านเก่ง แต่สร้างมูลค่าให้ผู้ถือหุ้นเก่งด้วย แล้วเงินสดที่ได้มาเขาเอาไปทำอะไรต่อคะ
นี่คือส่วนที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนเลยครับ เขามีแผนชัดเจนมาก คือ 1. นำไปลงทุนในโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูง 2. จ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และ 3. ซื้อหุ้นคืน ล่าสุดเพิ่งประกาศเพิ่มวงเงินซื้อหุ้นคืนอีก 1.5 ล้านดอลลาร์ พอจำนวนหุ้นในตลาดน้อยลง สัดส่วนความเป็นเจ้าของของเราก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติครับ
Segment ที่ 3 นะคะ แนวโน้มตลาดและอนาคตการเติบโต ทีนี้เรามามองภาพใหญ่กันบ้างค่ะ ตลาดบ้านในอเมริกาตอนนี้ก็คือทุกคนพูดแต่เรื่องดอกเบี้ยสูง เงินเฟ้อสูง มันดูเป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ ในระยะสั้นมันคืออุปสรรคจริง ๆ มันทำให้บ้านแพงขึ้น คนซื้อน้อยลง ตลาดก็เลยเย็นลงจากช่วงที่บูมมากๆหลังโควิด บางสำนักก็คาดว่าราคาบ้านอาจจะลดลงเล็กน้อยในปี 2025 ด้วยซ้ำครับ
อ้าว แล้วทำไมเราถึงยังมาสนใจหุ้นรับสร้างบ้านกันอยู่ล่ะคะ
เพราะเรื่องราวในระยะยาวมันน่าสนใจมากกว่านั้นเยอะครับ มันคือเรื่องของประชากรศาสตร์ล้วนๆ เรามีคลื่นลูกใหญ่มาถึง 2 ลูกนะครับ ลูกแรกคือกลุ่ม Millennials ซึ่งเป็นคนเจเนอเรชันที่ใหญ่ที่สุดกำลังเข้าสู่ช่วงอายุที่อยากซื้อบ้านมากที่สุด ตอนนี้เขาอาจจะแค่กดปุ่มหยุดชั่วคราวเพราะดอกเบี้ยแพง แต่นี่คืออุปสงค์ที่อัดอั้น รอวันระเบิดออกมา
เหมือนสปริงที่ถูกกดไว้รอวันดีดตัว
ใช่เลยครับ และคลื่นลูกที่ 2 คือสึนามิสีเงิน หรือกลุ่ม Baby Boomers ที่กำลังเกษียณ นี่คือจุดแข็งของ PulteGroup และแบรนด์ Del Webb เลยครับ กลุ่มนี้ไม่ค่อยอ่อนไหวต่อดอกเบี้ย และมีความต้องการที่อยู่อาศัยสำหรับวัยเกษียณสูงมาก แถมภายในปี 2035 จำนวนผู้สูงอายุในอเมริกาจะมากกว่าจำนวนเด็กเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยครับ
แถมอเมริกาก็มีปัญหาขาดแคลนบ้านสะสมมาเป็น 10 ปีแล้วด้วยใช่ไหมคะ เท่ากับว่าความต้องการในระยะยาวเนี่ยถูกล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว
Segment 4 บทสรุปการลงทุน มาถึงบทสรุปกันครับ จุดแข็งของ PHM คือแบรนด์ที่หลากหลาย งบการเงินที่แข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการ และความสามารถในการทำกำไรสูง ส่วนจุดอ่อนก็คือมีส่วนแบ่งการตลาดน้อยกว่าคู่แข่งเบอร์ 1 และเบอร์ 2 แต่ก็เพราะเขามุ่งเน้นที่กำไรไม่ใช่ปริมาณครับ
โอกาสก็คือคลื่นประชากร 2 ลูกใหญ่นั่นเอง ความเสี่ยงหลักๆ ก็คือถ้าเศรษฐกิจถดถอยรุนแรง หรือดอกเบี้ยยังสูงไปอีกนาน
คำถามสุดท้ายคือ แล้วหุ้นนี้น่าซื้อไหม ถ้าดูจากค่า PE หรือความถูกแพงของหุ้น ก็ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 10-12 เท่าของกำไร ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากสำหรับบริษัทคุณภาพระดับนี้ครับ
ในบทวิเคราะห์ที่เราดูกันมาเนี่ยเขาประเมินมูลค่าที่เหมาะสมไว้ที่ 160 ดอลลาร์ต่อหุ้น โดยให้โซนน่าเข้าซื้ออยู่ที่ 130 ถึง 140 ดอลลาร์ค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับนักลงทุนที่มองเกมยาว การลงทุนใน PHM ไม่ใช่การพยายามจับจังหวะตลาด แต่คือการลงทุนในบริษัทคุณภาพสูง ที่เป็นผู้นำในตลาด และอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะเติบโตไปกับเทรนด์ระยะยาวที่ชัดเจนมากๆครับ
และนั่นก็คือบทวิเคราะห์หุ้น PulteGroup ในชื่อย่อ PHM นะคะ บริษัทที่มีรากฐานมั่นคง และมีพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตที่ชัดเจน
ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน เป็นเพียงการนำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้น อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
เราอยากฟังความเห็นของทุกคนนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยในโซเชียลมีเดีย แล้วถ้าคุณชอบรายการคุยหุ้นกับ AI ในตอนนี้
ฝากกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ มันช่วยเป็นกำลังใจให้เราได้มากจริง ๆ ครับ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ